ความทรงจำที่กลับมา เรื่องราวสุดสะเทือนใจของเด็กหญิงวัยห้าขวบ ที่อาจเคยมีชีวิตอีกชีวิตหนึ่งมาก่อน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันอยากพาคุณไปรับฟังเรื่องราวหนึ่ง เรื่องราวที่ทั้งอบอุ่น ทั้งขนลุก และชวนให้เราตั้งคำถามกับสิ่งที่เราไม่อาจมองเห็น เรื่องราวของโอลิเวีย เด็กหญิงชาวอเมริกันอายุเพียงห้าขวบ ที่อาจเก็บความทรงจำจากอีกชีวิตหนึ่ง กลับมาสู่โลกใบนี้อีกครั้ง ขอให้ทุกคนเปิดใจ และรับฟังด้วยหัวใจที่สงบที่สุดนะคะ จุดเริ่มต้นของความประหลาด โอลิเวีย เด็กหญิงตัวเล็กๆ ผู้มีรอยยิ้มสดใส แต่ลึกในแววตากลับซ่อนความหวาดกลัวที่อธิบายไม่ได้ ทุกครั้งที่แม่เดินออกจากบ้าน เธอจะร้องไห้ กรีดร้อง เหมือนกลัวว่าจะไม่มีวันได้พบกันอีก แล้ววันหนึ่ง เด็กหญิงวัยห้าขวบที่ไม่เคยจับกีตาร์มาก่อน กลับหยิบมันขึ้นมาเล่น ร้องเพลง ตีคอร์ด ราวกับคนที่เคยผ่านเวทีมาแล้วทั้งชีวิต เมื่อแม่ถามว่า ลูกเรียนมาจากไหน ลูกทำได้ยังไงกัน โอลิเวียตอบเบาๆว่า หนูเคยเป็นนักร้องค่ะ หนูเคยมีครอบครัวเก่า อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย นิวยอร์ก หนูเคยเดินทางด้วยม้า กับรถลาก น้ำเสียงที่ไร้เดียงสานั้น กลับทำให้หัวใจของแม่สั่นไหว ความทรงจำที่มืดมน เริ่มเปิดออก ไม่นาน โอลิเวียเริ่มเล่าเรื่องที่น่าขนลุกกว่าเดิม เธอพูดถึงครอบครัวเก่า ครอบครัวที่ถูกสังหารทั้งหมด เธอเล่าถึงแมรี่แอน น้องสาวตัวน้อย ที่เธอเคยกอดไว้ในอ้อมแขน ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต และมีสิ่งหนึ่งที่แม่สังเกตเห็นชัดเจน คือโอลิเวียไม่ยอมให้ใครแตะคาง แม้เพียงปลายนิ้ว เธอจะสะดุ้ง ถอยหนีทันที เหมือนมีบาดแผลลึกที่ฝังอยู่ในจิตใจ แม่เริ่มค้นหา และพบความจริงที่น่าตกใจ แม่ของโอลิเวียเริ่มค้นคว้า ก่อนจะพบชื่อหนึ่งที่ทำให้เธอต้องหยุดหายใจ โอซีอีโอตแมนโอลิฟโอตแมน หญิงสาวผู้บุกเบิกในศตวรรษที่ สิบเก้า ผู้เคยถูกชนเผ่าพื้นเมืองโจมตี ถูกจับตัวไป ถูกสักลายสีน้ำเงินบนคาง และต้องสูญเสียน้องสาวที่รักที่สุดไปต่อหน้า ประวัติชีวิตของโอซีอีเหมือนภาพสะท้อนของสิ่งที่โอลิเวียเล่าทุกอย่าง เด็กหญิงวัยห้าขวบ ยังจำชื่อที่ชนเผ่าโมฮาวีตั้งให้โอซีอีได้ด้วย ชื่อว่าโฟลฮเดเพนาขนนกใบไม้ ชื่อที่ไม่มีเด็กเล็กคนไหนควรรู้จัก บางความลับ อาจเดินทางข้ามกาลเวลา เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ผ่านสารคดี The Ghost Inside My Child และทำให้คนทั่วโลกตั้งคำถามว่า มนุษย์อาจไม่ได้มีชีวิตแค่ครั้งเดียวจริงหรือ บางความเจ็บปวด บางความรัก บางความทรงจำอาจไม่เคยหายไปไหนเลย แต่เพียงหลับไหล รอเวลาถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ในหัวใจของใครสักคน ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับที่แตะหัวใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ